นี่นะเราก็มา stop by ที่ร้านนี้เป็นอาหารกลางวันนะร้านนี้มีชื่อเสียงตรง อ่าโซเมนนะเขาจะกินโซเมนกันแบบว่าไหลตามราง จองคิวนานมากจองอยู่ นี่เลยมีกังหันลมนะแล้วก็ไอ้กังหันน้ำตำข้าวตรงนี้ ตำสิ ตำนี่ นี่นะร้านนี้ที่บิวซังเข้ามานะเขาก็จะขายแบบเป็นเส้นโซเมงที่แบบว่าไหลตามรางก็คือมีมีรางอย่างนี้มานะแล้วเดี๋ยวเส้นโซเมงก็จะไหลมาตามรางอย่างนี้ป่ะไม่แน่ใจนะ หรือเขาตกแต่งไม่รู้
ก็ก่อนนะอย่างนี้มันให้เด็กอ่ะ
นี่ร้านนี้เขาออกทีวีด้วยเห็นไหมเขาแบบมีให้กินเลือกกินแบบบนราง บนรางแบบนี้นี่แบบบนรางใช่ไหมคือรางโซเมนไหลมาบนราง
โอ้โหกินตรงจานวนดีกว่า
แล้วก็เราก็จะมีแบบว่ามีแท่งอยู่ตรงกลางแล้วก็มันจะวนๆนี้เดี๋ยวบิวซังเลือกกินแบบบนโต๊ะดีกว่าเพราะว่าสั่งเยอะไง เดี๋ยวกินไม่สะดวก อ่าอันนี้บิวซังกับโกโก้ซังก็มานั่งบนโต๊ะตรงนี้แล้วนะมันก็จะเป็นแบบรางวนๆน้ำวนๆอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาโซเมงใส่ไปนี้แล้วเราคีบโซเมงกินจากในนี้เอา อันนี้เขาจะเรียกเมนูนี้ว่า Nagashi Somen ก็คือเป็นแบบนี้นี่เองเวลาขึ้นมามันจะเป็นแบบนี้ ราคาเท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อยอ่ะ เจ็ดร้อยเยนราคาเจ็ดร้อยเยน
มีอะไรที่ไม่ใช่เทมปุระไหม
เสร็จแล้วเราก็จะสั่งเพิ่มบิวซังจะสั่งอันนี้เพิ่มเป็นเทมปุระห้าร้อยเยนนี่เลย เอาสั่ง นี่เรากำลังสงสัยอยู่นะว่า โซเมงมันจะออกมาทางรูไหนมันจะออกมาทางรูนี้หรือมันจะออกมาทางไหนก็ก็ไม่รู้
流しそうめんいつつごにん。あと単品の天ぷらふたつお願いします。
以上でよろしいですか。はい。そうめん。
はいはい。
นี่นะน้ำเปล่าของที่นี่นะเขาก็จะใส่ ก้อนหินเหรอ หรืออะไรก็ไม่รู้อยู่ในนี้ด้วย นี่
อ๋อลืมบอก
แล้วนี่นะที่ญี่ปุ่นเขาก็จะเสิร์ฟอันนี้นะเป็นผ้าเช็ดมือนะก็คือผ้าเย็นนั่นแหละผ้าเย็นหรือผ้าร้อนแล้วแต่เขาจะเรียกว่าโอชิโบรินะโอชิโบริก็คือผ้าบีบนั่นเองบีบมันมาเสร็จแล้วเราก็จะแกะแล้วก็จะมี พลาสติกอันนี้นะแล้วก็พลาสติกเนี้ยใส่ไปนี้อันนี้ก็เขียนว่าเป็นที่ใส่โอชิโบริ บินีลุใส่ตรงนี้ นี่ละโต๊ะเรานะนั่งกินแบบว่าริม แม่น้ำลำธารเลยแบบโอ้ยโรแมนติกโรแมนติกถ้าเอาหน้าโกโก้ไปนี่แบบจะจะดูดีมากเลยอ่ะ
แต่ถ้าเกิดเขาไม่มาก็ไม่เป็นไรนะ
เราจะสั่งอะไรนะ
สิ่งแรกที่มาเลยก็คือเป็นน้ำซุปโซเมนเขาจะเรียกว่าซึยุอันนี้จะเรียกว่าซึยุนะแล้วเดี๋ยวก็เอาโมโม่ซัวๆกินกันเข้าไป
เกี่ยวอะไรกับฟูยุไหม
ฟูยุฟูยุคือหน้าหนาวไงเราก็กินซึยุหน้าหน้าฟูยุไง
คนเดียว
ส่วนอันนี้นะอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มเทมปุระ ต่างกันยังไงก็ไม่รู้ สีเหมือนกันมาก
ไม่เคยกินเทมปุระหรือไง
อันนี้เทมปุระก็มาเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะเป็นเทมปุระผักนั่นแหละราคาห้าร้อยเยนก็จะมีเป็นอ่า พริกหยวกมีหัวหอมแล้วก็มีเห็ดมีอะไรก็ไม่รู้ดูไม่ออก เดี๋ยวกินก็รู้เอง
หน่อยดิอ้าวแล้วเมื่อไหร่มันจะวนกลับมา
และแล้วเส้นโซเมงบิวซังก็มาแล้วพร้อมด้วยใบเมเปิลที่เด็ดจาก
อ๋อ
มันก็มีน้ำอยู่แล้ว
โรบเวย์เมื่อกี้นี้เอง
แล้วมันจะเอาไปจุ่มในน้ำทำไมวะ เหรอ
แต่จริงๆไม่ต้องก็ได้เรา
อาสาธิตสิ
มันไม่ต้องปิดน้ำ
เราก็หยิบโซเมนนะตอน
แล้วมันจะไปยังไง
ไม่ต้องไง
นี้เรากำลังงงอยู่ว่าเราจะกินกันยังไงดี
เอาต้องไปวันนี้นะ
ต้องไง
ควรจะต้องนะอะลอง
ปิดไม่ต้องปิดเหรอ
ไม่ต้องปิด
ไม่ปิดมันก็ลงนั้นดิน้ำอ่ะ
ไม่เราคีบอยู่ตลอดว่ะ
ฮะมันต้องปล่อยให้มันไหลดินางาชิ
ใช่
เออใช่ไหมปิดมันต้องนางาชิดิ
ปิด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 ไปปิดไป เราจะต้องปิดปิดรูนี้ก่อนปิดวาล์วนี้ก่อนนะมันจะมีวาล์วนี้แล้วก็ปิดไปอ่ะ
เช่นอย่างงี้ อ้าว ตัวเมงกูจะมาไหมอ่ะ
อ้าว
อันนี้นี่นี่
อ๋อ
ลงไปแล้วแล้วมันก็จะวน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 เพื่ออะไรอ่ะ
ชอต อ่าชอตโตมาเตะ วนมา
วนเพื่อให้มันกลับมาที่เดิมแล้วก็หยิบกินเพื่อ
เออ เพื่อกูกินในชามก็ได้ปะ
เออนั่นสิ ก็คิดเหมือนกันไงเพื่ออะไร
มาแล้ว
อันนี้ก็น้ำเย็นเหมือนกันนะ
อืม
มันเพื่ออะไรอ่ะ
อืม
คือเราเอาไปวนวันนี้เพื่ออะไรมันมันก็อยู่ในชามแล้วก็กินได้ไม่ใช่หรอ อร่อยกว่าเดิมไหม
อืม อร่อยกว่าเดิม
เยอะใช่ไหมเห็นไหมเราต้องเอาไปวนๆก่อน ไหนพี่ตังวนมั้งสิอ่ะมั้งสิ
ไม่เอาแล้วรอบสอง
อ่ะมั้งสิอ่ะ
เพื่อความสนุก
เพื่อความสนุกเนาะ
เหมือนเล่นมากกว่ากิน
แต่มันกินยาก มากๆอ่ะ
อืมเฮ้ยของใคร
ลงไปมั่งอ่ะ
ของน้องออยเหรอ
ใช่ใช่
อ่ะอ่ะเราลงไปแล้วนะอ่ะ
มันมาละแต่มันไปหยุดกลางทางเที่ยวเลย
อ่ะอ่ะของใครนี่ของใคร
แล้วนี่ของใครอ่ะ
ของบิวตังเอง
แต่มันติดอยู่
แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงนั้นเยอะอยู่เหมือนกัน
เอ๊ะ อันอันนู้นไม่ใช่เหรอคะ
อันนู้นของบิวตังใช่ หนูมาแล้วมาแล้วมาแล้วจะหยิบไงอ่ะ
ปึ๊บ
นี
อืมต้องฟังแคะแคะ
่ โอ้ยสุดยอดมากแล้วเราก็เอามาจุ่มในนี้มันเป็นวิธีการกินที่แปลกประหลาดมากๆ
อ๋อเส้นเส้นมันจมอยู่แล้วไง เส้นมันไม่ลอยเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ไหลลง
อ๋อนี่ไงนี่ไงเนี่ยเราไปจุ่มนี้ ใส่เครื่องปรุงเข้าไป
มันดีกว่าเดิมไหม มันได้ความเย็นเพิ่ม
นี่นะเราก็ลองกินดูนะ
แต่เนี่ยมันเป็นอาหารที่ต้องกินหน้าร้อนใช่ไหมน้องออยน้องออยไม่เติมนี่เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ อ๋อลืมค่ะ
เออเติมไปเพราะมันจะได้ความเย็นไง
อืม
อ้าวแล้วเส้นกูไปไหนเนี่ย
มายังไม่มา
เย็นเย็นเย็น
มันจะเย็น
เออมันเย็นมาก เดี๋ยวลองกินแบบไม่จุ่มดูสิอ่ะ
ของใครเนี่ยของใครกล้องเหรอ
ป้องป้อง
กล้องฟัง
เมื่อกี้ที่เอาเส้นไปวนๆใช่ไหม
เมนอีกเพียบเลย
เดี๋ยวจะลองกินเส้นแบบว่าไม่วนๆดูนะ
โอ้ยมันลงอ่ะ
เอาเส้นเนี่ยตักขึ้นมาแล้วจุ่มเลยดูซิมันจะต่างกันยังไง
รู้สึกมันจะเปลืองเส้นด้วยซ้ำอ่ะเพราะมันต้องเป็นจะต่างไหม
ไม่ต่าง
กินธรรมดาแล้วกัน
ต่างไงวะ
ต่างตรงความเย็นถ้า
เออเจ๊จังว่ามันต่างความเย็น
ไปจุ่มปุ๊บมันจะเย็นขึ้นอย่างเดียว
เหรอ
อืม
ใช่
งั้นเรารีบไปตลอดก่อนดีกว่า
เออคือคือจุ่มแล้วมันจะเย็นอย่างเดียว
ไม่ต้องไม่ต้องวิ่งไปก็ได้อ่ะ
ไม่เอาเราต้องให้วิ่งเพื่อความสนุกสนานอ่ะ
อ่ะมันเลื่อนให้พอ
อ่าอ่า
ไปไหนเหรอ
มันมามันมาแต่ว่ามันติดกลางทางเพียบเลยหนู
จุ่ม เหรอมันติดกลางทางเหรอ
อืม
ไหนไปไหนแล้ววะ
ของใครมา
ของบิวตางเอง ของบิวตางไม่ติดตรงเจียเจียวอ่ะ
อย่างติด
มายังมายัง
ฟงฟงชอตโตมาเตะ
ไหนอ่ะ
ใช้ตะเกียบตัดดีกว่า
มันหายไปเลยนี่นี่มาแล้ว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 
อย่าอย่าเปิดเลย ตัดให้มันมาได้อ่ะ
นี่ เปลืองเส้นหญิงเอาเส้นหายไปด้วยอันน่ะ ถูกต้องเลย
มาแล้วเนี่ยแล้วใครหมุนเส้นมาเนี่ย
เส้นค่ะมัน
อันมันคือเส้นบิวเส้นเหลืองของบิวสั่งเอง
อ่ะอ่ะไปละ
นี่อ่ะ
ไอปากท่อตรงนั้น
ส่งไปละ
แล้วเส้น
มีมี
ส่งไปละ
ก็ขาดด้วยอ่ะกินยากลำบากมากๆแต่ก็อ่ะสนุกดี
ใครล้างไม่รู้ ใช่ใช่ทำแบบเนี้ย
ทำแบบพี่เจี๊ยบป่ะ
work กว่า
อ๋อแบบเอาไปเอาไป
เป็นมักโรนี
เอาไปปะป่าอย่างเดียวเหรอ
เย็นดีกว่าอืม
ไหนอ๋อปะป่าอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วใบเมเปิลเราต้องกินป่ะเนี่ย
อืม
กินได้กินได้
เขาอุตส่าห์ไปเอามาจากข้างบนเราควรกินนะ
เออก็ควรจะกินซะนะใบเม
เหรอ
เออ
เปิลเนี่ย
จริงป่ะเนี่ย
เขาขึ้น ropeway ไปมาแล้วมัน
โอ้ my god
แล้วแล้วไก่คาราเกะของเราก็จะมาแล้วก็มาแล้วนี่
โกโก้ โกโก้บอกว่าโกโก้เบื่อของทอด
อ่ะเรากินเสร็จแล้ว เรากินร้านนี้ออกมาเพราะว่าความแปลกของมันก็คือการที่ก็คือเข้าไปเล่นนั่นแหละเข้าไปเล่นเส้นโซเมงเข้าไปแล้วก็วนๆจริงๆมันก็ไม่ได้รสชาติอะไรต่างกันกับปกติเท่าไหร่หรอกกินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเดินเล่นต่อ